สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Garena ROV หรือว่า Garena RoV กันอีกครั้งครับวันนี้มารีวิวอีกหนึ่งตัวละครที่เข้ามาใหม่ครับนั่นก็คือนี่ครับ Lord of นะ Mischief หรือว่า Aleister นั่นเองครับ หรือว่าหลายๆคนเรียกว่าโลกิครับ เพราะว่ามันเหมือน <laughs> โลกิในอเวนเจอร์ครับ ก็คือ Aleister ครับ ในเรื่องครับ นี่ครับ ใคร สนใจครับประวัติตัวละครครับเข้าไปดูกันได้กับค่าสถานะครับ พลังชีวิตซับก่อน17พลังโจมตี170นะ ก็ถือว่าบางครับตัวนี้บางมากครับ <laughs> ไอเทมแนะนำครับ แน่นอนครับอันแรกครับ Orb of Magi ครับผม ลด cooldown ครับอันนี้ถือว่าดีครับ รองเท้าครับจริงๆรองเท้านี่เลือกได้ตามสถานการณ์ครับถ้าเจอ ตัว damage หนักๆครับกายภาพก็อย่าง Butterfly อย่างนีคอสก็นี่ครับ Sonic Boots ครับถ้าเจอตัวเวทก็นี่ครับ Gill of Gavit นะครับอันนี้รองเท้านี่แนะนำเป็นแล้วแต่ สถานการณ์แล้วกันครับ ต่อไปก็ H Danger ไดเดมนะครับ ก็เพิ่มพลังเวทครับเจาะก่อเวทนะครับอันนี้ ก็ Foxy Raven นะครับ อันนี้ก็บอกความเร็วในการเคลื่อนที่ครับ แต่ก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของเป้าหมายครับอันนี้ก็ Staff of Null นะครับ ก็ฟื้นฟู mana นะครับแล้วก็เจาะเกาะแน่นอนครับสุดท้ายก็ นะครับนี่ครับเพิ่มพลังชีวิตสูงสุด 1,400 ครับผม บวก400พลังเวท แล้วก็แนะนำครับ อีกอันหนึ่งครับ ที่ขาดไม่ได้ครับนี่ครับ เอสทอนกอรี่ครับผมนี่บวกพลังชีวิตเมื่อตายก็จะฟื้นขึ้นมานะครับ <laughs> พลังชีวิต 40% จากพลังชีวิตสูงสุดนะครับผมอันนี้เป็นไอเทมแนะนำนะครับที่แนะนำมาไปดู skill กันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงครับผม skill ติดตัวครับผม passive ครับ ก็ การโจมตีธรรมดาครับ3ครั้งครับจะทำให้ เป้าหมายติดคำสาปครับผม เมื่อติดคำสาปครบ3ครั้งครับเป้าหมายจะระเบิดสร้างความเสียหายจริง130ครับผมก็คือ คิดได้เล่นคือโจมตีธรรมดา9ครั้งครับเป้าหมายจะระเบิดนั่นเองอันนี้นะครับ เพราะว่า3ครั้งมันติดคำสาป1ทีครับ ครบ3ทีก็ ระเบิดสร้าง damage 130ครับ คิดง่ายๆคือต้องตี9ครั้งนั่นแหละครับ skill หนึ่งครับ skill แรกครับ ก็ Aleister ครับจะวาง trap ครับผมเรียกว่ากาวดักหนูครับ <laughs> โบลงบนพื้นครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับในทิศทางที่เรากำหนดครับผม เมื่อศัตรูมาโดนครับจะสร้างความเสียหายครับ315ครับผม แล้วก็ทำให้ติด stun นะครับแล้วก็ติดคำสาป1คำสาปครับผมเหมือน passive นะครับ แล้วก็ skill 2ครับผม Aleister ครับ จะวาง trap ลงบนพื้นนี้นะครับ แล้วก็จะสร้างความเสียหายต่อเนื่องครับผม แต่ละครั้งนะครับจะสร้างความเสียหายทางเวท100 100นะแล้วก็ติดคำสาป1ครั้งครับผม ส่วน skill ultimate ครับผม Aleister ครับ จะทำคุกเวทครับ ใส่เป้าหมายครับในทิศทางที่เรากำหนดนะครับ ไม่ว่าเป้าหมายจะอยู่กี่ตัวครับในทิศทางที่เรากำหนดครับเป้าหมายจะโดนขังไว้ในคุกเวทครับแล้วก็สร้างความเสียหาย ต่อเนื่องครับ100ครับและทำให้ศัตรูครับติด stun เป็นเวลา 2.5 วิครับ แล้วก็การโจมตีแต่ละครั้งครับจะทำให้ติดคำสาป1ครั้งนะครับ สมมติว่าโดนคุกเวทเข้าไปเพื่อนเราไปตีครับจะทำให้ติดคำสาปซึ่ง skill ทุก skill ทำให้ติดคำสาปครับ combo ครบ3 skill ระเบิดแน่นอนครับ <laughs> skill ตัวจะทำงานนะครับ อันนี้ซึ่ง skill ultimate นี้นะครับก็จะเหมือนเตียวเซียนคือห้ามขยับครับห้ามโจมตีครับ โดน stun หยุดทันทีครับอันนี้นะเมื่อใช้ skill ก็คือต้องใช้เวลายืนเละไล่นะอันนี้ ก็ สำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวที่บางมากครับ ฉะนั้นนะครับ เคยลองเล่นมาแล้วครับ ตำแหน่งการยืนนี่ค่อนข้างสำคัญครับผมแล้วก็ ทีมต้องมีตัวเข้าก่อนนะครับเพราะว่าถ้าตัวนี้โดนล้วงนี่คือจบครับ แต่ว่า skill มันค่อนข้างจะเป็นประโยชน์นะในระดับหนึ่งแต่ว่าตัวบางครับ ถ้าโดนพวกบัตเตอร์ไฟนี่คอร์สเข้ามานะครับหรือว่าเวทแรงๆจบครับต้องมีตัวเข้าก่อนนะครับอย่าง มีนานะครับมีนาหรือไม่ก็โทโร่ครับ กระทิงเรา หรือไม่ก็กิลดอเข้าไปครับ เข้าไป stun เข้าไปหยุดให้ก่อน <laughs> เพราะว่า เราก็ต้องอาศัยหยุดเป็นกลุ่มด้วยนะครับถ้าจะฆ่าครับตัวนี้นะครับ ถ้าไปหยุดได้ตัวเดียวอีก4ตัวมารุมกระทืบมันคือตายครับโทนบางมากครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ยืนเลนกลางได้ครับเดียวๆก็ถือว่าดีครับเพราะว่า skill 2นี้ สามารถ ดัน creep ได้ครับในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนจะไปเลนข้างก็ได้ครับตีคู่ครับ สำหรับฮีโร่ที่เหมาะจะเป็นคู่แนะนำให้เป็นแทงครับแทง แล้วก็สามารถหยุดศัตรูเป็นกลุ่มครับจะทำให้เรา combo skill ได้ง่ายครับอย่างมีนาอย่างโทโร่อย่างออม่าอย่างเงี้ยครับ หรือไม่ก็กิลดอร์นะครับหรือไม่ก็ฮีโร่ที่มี stun สักหนึ่งทีครับ จะทำให้เราเล่นได้ง่ายนะครับตัวนี้ ไม่ควรจะแหลมครับตัวนี้ตำแหน่งการยืนนะครับแล้วก็ การใช้ skill นะครับ ต้องเนียนจริงๆนะครับ ก็ไปลองเล่นกันดูดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ ก็สำหรับ Challenger Skill ครับ อันแรกก็แน่นอนครับสุดฮิตครับ sprint ครับทำให้เคลื่อนที่เร็วขึ้นครับวิ่งตามวิ่งหนีนะครับ อันที่2ก็ นี่ครับเลโคลี่ครับผมอันนี้นะครับก็ ฮิวนะครับ เพื่อนร่วมทีมนะครับฮิวตัวแท้งนะครับ อันที่3ก็คือแดดครับอันนี้ถ้าจะ stun แล้วก็ combo กับ skill ของเรานะครับ อันที่4นะครับแนะนำเป็นนะครับ flicker ครับ skill blink นะครับ blink หนี blink ตามครับ วันนี้ก็ นำมาแล้วครับผมก็จะเล่นเป็นนี่ครับ flicker ครับ สำหรับ blink หนี blink ตามครับ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงครับผมไปลองดูดีกว่าครับ มาลุยครับผม ของเรามีโทโร่ครับ มีคิสซี่ครับมีแวนเทอร์ซิงครับแล้วก็มีมีน่าครับ ไปกับมีน่าดีกว่าครับ ให้คิสซี่ไปล่าง อ้าวแล้วโทโร่กับแวนเทอร์ซิงนี่ไปกลาง ไปกับมีน่าแล้วน่าจะ combo ได้ดีครับเพราะมีน่ามี skill เกี่ยวครับ แล้วก็มี skill ดึงนะครับ ulti เราน่าจะยืนง่ายครับ ถ้าไปกับกิซี่เนี่ยน่าหวังผลยากครับเพราะวาง trap เจอแวนเทอร์ซิงครับ stun ก่อนเลย เดี๋ยวเจอครับแบบนี้ นี่วางกาวดักหนูครับนี่ <laughs> ยิงครับยิงครับมี stun ก็เราจะกลัวเรามาสองครับ เราก็สบายสบายครับ เดี๋ยววางกาวดักหนูอีกทีครับ <laughs> นี่ครับวางครับ เอาไม่เหยียบวะ <laughs> อ้าวบัตเตอร์มาครับบัตเตอร์ เดี๋ยว ใจเย็นครับใจเย็นน้อง อันนี้ครับเราก็ดัน creep ครับ skill นี้ก็ถือว่า นะกด creep ได้ดีเหมือนกันนะอ้าวครับ นี่ครับรวบมาเราดักหนูครับกาวดักหนูดักหน้าครับนี่ครับ <laughs> ยิงยิงครับยิงครับ ยิงเอาดิแลกเหรอแลกเหรอ ไม่กลัวแล้วครับ ติดป้อมเลยก็ไม่กล้าออกมาครับตัวนี้ เดี๋ยวครับใจเย็นครับใจเย็น เอาแล้วครับ นี่ครับ กลางครับ นี่ครับดันคลิปอย่าเข้ามาเลยเข้ามาโดนนะโดนไฟดูดนะเห็นไหม ดักหน้านี่ครับเรียบร้อยครับดึงครับยิงครับ ขี้แตกไปเลยนั่นแหละครับเรียบร้อยครับเก็บไปหนึ่งครับผม นี่ครับมากับ มีนาเนี่ยผมว่า น่าจะ เหมาะที่สุดแล้วครับ มีตัวดึงให้แบบนี้เรา skill เนียนๆเอาบัตเตอร์มาครับ <laughs> เดี๋ยวใจเย็นลูกพี่ใจเย็นนี่ครับดึงครับแล้วก็ช็อตครับ เอาเลยครับ โอ้คนป๊อปยิงป๊อปยิง โมตะเพลินโมตะโมเพลิน อ่ะยืนนิ่งครับยืนนิ่งเดี๋ยวนี่โอ้โหโดดมาเลยครับ กลางครับเอาเลยครับอย่าหนีนะนี่หนีเศษครับเศษครับเศษครับไปไหนไปไหนบิงครับนี่บิงดามครับยิงครับ ออกบิงมาเพื่ออย่างนี้แหละนี่ อย่าคิดว่าจะรอดครับ นี่ครับ <laughs> ก็ลองเล่น flicker ดูครับ skill blink นะจริงๆมัน ใช้ sprint ก็ได้ครับถ้าไม่ลำบาก <laughs> แต่ว่าก็นะ ในเมื่อลิปอายรีวิวครับลิปอาย ก็จะเหมือนชาวบ้านอยู่แล้ว สเต็ปบ้าๆบอๆมาครบครับงานนี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเจออีกเดี๋ยวแวนเดี๋ยวนี่โอ๊ยไม่ทันครับ เดี๋ยวมีนาดึงมาครับ เก่งจริงอย่าอยู่ในป้อมเดี๋ยวเว้ยมาสองแล้วครับทีนี้ แย่ครับ เราเก็บไปคนเดียวสองแล้วนะครับตอนนี้ ทีมเราเลนอื่นก็ยังสบายสบายครับ กลางรู้สึกว่าจะหน่วงเลยนี่ครับไอ้ช็อตที่สองครับเรียบร้อย combo หนึ่ง skill แล้วก็นี่ครับ ยืนดึงมารวบครับยืน เรียบร้อยครับหนึ่งตัว เพื่อเราเก็บไปไม่เป็นไรครับสบายสบายครับ นี่ครับ เดี๋ยวถ้า combo skill นี่ครบครับแรงมากครับ ต้องมีตัวดึงให้แบบนี้ครับ ถือว่าดีครับ อ่ะ เลนอื่นก็นิ่ง ข้างล่างเกสซี่ก็สบายครับไม่ได้กดดันมากนะ กลางเรายืนสองเลยนะ แต่ทีมเรานี่ โดนฆ่าไปหนึ่งครับ นี่ครับนี่ครับล็อกนี่ครับล็อกดึงครับแล้วก็นี่ครับ ulti ครับเรียบร้อยครับหน้าหนึ่งครับระเบิดตัวแตกครับ นี่ครับถ้า combo ครบแบบนี้ครับตัวแตกแน่นอนครับเรียบร้อยครับ ได้ป้อมไหมเอาบัตเตอร์มาคุณนี่ครับดึงครับ combo อีกทีครับ นี่ เอาดิครับทันไหมทันไหมทันไหมอุย skill เรา cooldown ครับ skill cooldown อยู่ skill cooldown อยู่ ไม่ทันครับ ถ้า skill หนึ่งทันเนี่ยน่าจะได้ครับ skill หนึ่ง cooldown อยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับไปดันเลนอื่นครับผม ตามมีนาไปครับนี่ครับเราต้องตามลูกพี่เราไป อ๋อเขาต้องเข้าก่อนเหมาะกับการ combo ตัวนี้มากเลย หรือว่าก็ตัวแท้งที่มี skill หยุดทั้งหลายครับ เขาต้องเข้าก่อนแล้วเราก็ นี่ครับค่อยๆวาง trap แล้วก็ skill สองและ ulti ครับ เรียบร้อยครับเห็นไหมครับเก็บไปสองครับผม อ่ะเดี๋ยวนี่ครับ เรียบร้อยครับผมเก็บไปสามครับ โอ้โห บิงตามตูดแล้วยิงเลยครับ นี่นะครับเรา ก็ถือว่า โอ้โหเราเก็บไป5เลยนะคนเดียว ถือว่าแรงนะครับแต่ว่า เซนส์ในการเล่นแล้วก็ตำแหน่งการยืนก็ต้องดีจริงๆครับตัวนี้ คือ ถ้าเขามุดมาเก็บเราคือจบครับทำอะไรไม่ได้ครับตัวนี้ ฉะนั้นต้องยืนหลังไว้ครับ ต้องมีตัวเปิดให้ก่อนนะครับเหมาะกับการเล่นทีมนี่วางกาวดักหนูดักหน้านะครับจะไปไหน น่าแหละครับเรียบร้อยไอ้น้อง <laughs> เจอ skill กาวดักหนูครับ ล็อกขาไปเลยครับ เรียบร้อยครับแล้วก็นี่ครับก็ดัน creep ไปก่อนครับแป๊บนึง เพื่อนจะบวกเลนกลางแล้วครับ เก็บไป6ครับ ผลงานดีเลยทีเดียว ตัวนี้ก็ค่อนข้างโหดครับเหมาะกับ teamfight ครับผมว่าเหมาะกับ teamfight เหมาะกับการเล่นทีมนะครับ teamfight ดึงมา กลางเรียบร้อยครับนี่ครับเพื่อนเราเก็บไปครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาไงดีเอาไงดี2นี่ครับล็อกโอ้ยไม่ทันครับไม่ทัน ครับเพื่อนเลือดน้อยแล้วครับชิบหายครับ เอาโทโร่เข้าผิดหรือวะ นี่ครับ ล็อกครับ ยิง เราโอ้แย่แล้วครับแย่แล้ว ไปแล้วกู <laughs> ไม่ไหวแล้วครับเรียบร้อยครับนี่ครับ บิงก็คูลดาวอยู่ครับทำอะไรไม่ได้ครับ โอ้โหแล้วเราตายไป3แล้วครับ4เลยนะ เหลือแค่4ตัวเดียวครับ นี่ครับโดนบัตเตอร์สับหลัง <laughs> ถ้าไม่มีตัวชนได้ก็อย่างงี้ครับล่วงครับผม นะ ไม่เป็นไรครับเรา สกอร์ยังห่างนะครับ ป้อมก็ถือว่าสูสีครับ ไม่ได้ซีเรียส ไปครับเราเพื่อนนำหน้าเราต้องตามก้นครับ จังหวะยืนดีๆครับระวัง carry ว่า assassin เขาจะมาล้วง ถ้าเขาเข้ามาล้วงเรานี่คือจบครับทำอะไรไม่ได้ นี่ครับต้องมีตัวเปิดแบบนี้ครับเปิดก่อนนำให้เราครับตามก้นเลยครับ เอาพี่ ulti ผิดทาง วางกาวดักหนูครับล็อกเลยครับนี่ครับ เรียบร้อยครับนี่สอยไปครับล่วงครับ เก็บไปได้อีกหนึ่งตัวครับผม มาดันล่างต่อครับ ทีมเรา นี่ครับ ต้องไปเป็นหมู่คณะแบบนี้ครับเดินคนเดียวไม่สะดวกครับ เราอย่าไปเดินคนเดียวครับ นี่เพื่อนไปไหนเราไปนั้น เอาป้อมก่อนไหม เข้ากลางเลยก็ได้นะ เข้ากลางน่าจะดีครับ แต่ว่ากลางไม่อะไรเพื่อนโดนข้างล่างครับไปช่วยครับ โดนข้างล่างต้องไปช่วยครับ ทันไหม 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 ทันไหมโอ้แย่แล้วครับนี่ครับบิงหนีครับ <laughs> เกือบโดน บัตเตอร์ไฟสับหลังครับเกือบหลังแตกเลยทีเดียว แต่ดีนะครับที่ flicker ยังไม่มี cooldown ครับไม่งั้นแย่ครับ นี่ครับดังวางกาวดักหนูไว้ก่อน แต่ว่าเลนกลางเราดูครับดันขึ้นไปแล้วครับ สบายครับแบบนี้ เล่นง่ายครับ โอ้แต่เราตายไปเลยมีนาครับแล้วมีนา ขึ้นไปบวกครับแบบนี้ มาช่วยนี่ครับล็อกครับ โอ้โหติด2แบบนี้ครับเรียบร้อยครับร้อยครับผม นี่นะครับคอมโบครบนี่ มีศพแน่นอนครับยิงเลือดปิ่มๆแบบนี้ครับ ติดกาวดักหนูเราเข้าไปนี่เรียบร้อยครับ นี่ครับเรียบร้อยครับดูครับ ล็อกครับเรียบร้อยครับเพื่อนทุบไปครับ เรียบร้อยครับหนึ่งตัว นี่ครับเจอ มีตัวชนให้แบบนี้สบายครับเล่นสบายนะครับ แต่ถ้าคิดจะลุยเดี่ยวนี่ยากครับยากสักนิดหนึ่ง แต่ว่าอยู่เลนก็ไม่ลำบากนะเพราะว่า skill 2มันดัน creep ได้ นะลดเลือด creep เป็นกลุ่มได้เร็วครับ skill 1ก็กันเข้ามาได้วางดักหน้ากันเข้า มาล้วงเราครับ อยู่เลนก็ไม่ถือว่าลำบากครับ ตอนนี้ แต่ถ้ามีเพื่อนที่หยุดได้ stun ให้ได้เนี่ยสามารถฆ่าได้ตั้งแต่เวลแรกๆเลยนะครับ ถือว่าดีทีเดียวนี่ครับ เราได้ป้อมไหมครับตอนนี้ แล้วเพื่อนบวกครับเพื่อนเข้าแล้ว เพื่อนเข้าไหม เข้าไหม ดักครับ นี่ครับหนีไปไหนล็อกครับเรียบร้อยครับ เจอไฟดูดเข้าไป <laughs> เจอคุกไฟรั่วครับดูดไปครับเรียบร้อยหงายเลยทีเดียว รู้สึกว่าจะไม่ค่อยยากครับเกมนี้ โอ้แต่เราผลงานเราดีนะนี่ครับกันวางกันเข้ามาครับ แล้วก็ฆ่าเกินครึ่งครับ ถือว่าเป็นเกมที่ เล่นได้ฟุกอีกเกมนึง <laughs> ไม่ใช่ว่าเล่นดีนี่ครับล็อกไว้วางดักหน้าครับเรียบร้อยครับแล้วก็คอมโบครับปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อยครับผม นี่บิงหนีครับ นี่ครับ flicker เรามีครับบิงหนีแต่ไม่งั้นโดนมากันกาด ระเบิดหัวแน่นอนครับนี่ครับ ก็ถ้าใครสนใจก็เอา skill challenger แบบนี้ไปเล่นได้ครับ skill flicker blink เอาไว้ ช่วงเฉียดตายแบบนี้ครับ แล้วก็น่าจะไม่ยากครับเกมนี้ดูแล้ว ไปครับลุยต่อครับ เพื่อนเราก็เลาะป้อมมาแล้วครับตอนนี้ รอปิดเกมอย่างเดียวครับ อย่างครับรอแทงก่อนครับแป๊บนึง รอแทงก่อนครับนี่รอโทโร่ครับ โทโร่ชนเราตามครับ ถ้าโทโร่ถ้าวัวไม่ชนเรายังไปตาม <laughs> นี่ครับแล้วก็ชนก่อนนะครับ เพราะเราเปิดไม่ได้ครับเปิดยากครับ skill หนึ่งอาจจะ วางแถบได้แต่ถ้าเราต้องใช้ระยะเวลาในการ ยืนไล่ skill ultimate ครับ ถ้าโดนหยุดก็คือจบเท่านั้นนี่ครับ โดนแล้วครับนี่วางเรียบร้อยครับ1 combo ครับ เก็บได้แน่นอนครับ นั่นแหละครับเรียบร้อยครับ โอ้โหครับเรียบร้อยครับ น่าจะชนะครับดันป้อมครับตีป้อมอย่างเดียวครับตอนนี้ อย่าไปสนใจครับตีป้อม ตีป้อมไปน้อง <laughs> วิ่งมาเนี่ยดักหน้าแล้วผมไม่ใครวิ่งมายอนกำลังจะออกมา <laughs> ยอนคงไม่ออกมาแบบนี้ แล้วก็ น่าจะเรียบร้อยครับดูแล้ว เกมนี้ครับ นั่นแหละครับก็ตามนี้ครับสำหรับรีวิว Aleister ก็ขอบคุณทุกคนครับที่มารับชมติดตามกดไลค์ subscribe กันทุกคนครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ก็สวัสดีครับ MVP ครับผม บายครับผม